วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของการอยู่ที่เชียงรายของเราค่ะ พี่หมอพาสวย สวัสดีค่ะ พี่หมอพาสวยนะคะ พี่หมอออยแล้วก็น้องชลีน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 ไม่สนใจแล้ว
จ้า
วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของการอยู่ที่เชียงรายของเราค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่หมอออยและน้องชลีนเราอยู่กันที่ อะไรเอ่ยดูข้างหลัง ไรชานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ แดดแรงมากน้องเชอเงียบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปกินขนมกันมัมมัม
เดี๋ยวเราไปกินขนมแล้วก็ไปกินชา
มัมมัมไหมมัมมัม มัมมัม
สวยอยู่ตอนนี้เลยพูดไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะคะบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะทุกคน ตามไปเที่ยวกันเลย
ถึงแล้วไอ้ชาไปเลย
มาแล้วค่ะ ไร่ชาที่หน้าตาเหมือนที่ญี่ปุ่นนะทำไมเข้ามานึกว่าเราอยู่กันที่เจแปนแต่แดดแบบไทยแลนด์มากๆ แมวน้อย
ไม่ใช่หรอ
Welcome welcome
บรรยากาศเนี่ยเจแปนแต่ที่แต่งตัวมาเนี่ย
นี่ไงทางนี้ทางนี้
I was into you, but I'm over it now. And I was trying to be nice, but nothing's getting through. So let me spell it out. A, B, C, D, E, F, U, and your mom, and your sister, and your
มาจับอุ้ย
อันนี้ไปมัมมัมเหรอ
เราจะพาไปดูนะคะ เมนูแล้วก็ของกินที่ไร่สวนทองนี้นะคะ นี่เหรอพี่นิวพิมพ์นี่เหรอ
ใช่
อ่าโหเมนูมันอย่างนี้เลย นึกว่าจะเป็นแบบร้านนี่ เราก็ต้องกินชาให้มีขนมแล้วเขาก็มีอาหารด้วยนะคะ แต่เขาบอกว่าที่นี่เค้กอร่อยลองดู เธอเธออยากกินมากเลยมัมมัมแล้วอะดูดิจะกินแล้วค่ะ
เด็กดอยจะกินชาเขียวแล้วนะ
เดี๋ยวจะกินแล้วเหรอคะ อ่ะมามีให้นี่ก่อนหนึ่งอัน หมูค่ะ
อาหารมาแล้ว
เชอ เชอเชอ และขนมแล้วก็น้ำนะคะ ที่เราสั่งมาเรียบร้อย รอแค่ใบชาทอดที่ป๊าป๊าสั่งมานะคะ มีคนทนไม่ไหวแล้วอ๋อจะรีบ เขารู้นะคะว่าเวลาจะกินน่ะเขาต้องมีช้อนก่อนอ่ะอ่ะอันไหนคะเชอเชอลองเลยดีกว่า ว้าว อันนี้คือทาร์ตชาเขียวค่ะทุกคนอ่ะมาหมามีช่วยมีช่วยเอาจากนี้นี้เอาจากนี้อ่ะถ้าจะเอานี้ใช่ไหมเอามือนี้มือนี้อ่ะมือนี้มา มือนี้มาตักตัก โอ้โห จะขมแค่ไหนนะ อ่ะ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  อืมอร่อยไหมคะ
แล้วเขามาเสิร์ฟแล้วเนี่ย
นี่ ว้าว นี่คือใบชาทอดน้องเชอ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะใช่เชอชิมอันนี้ก่อน
อันนี้มันมีน้ำจิ้มด้วยนะ
อ่า ไหนมามีชิมได้ไหม อืม อร่อยอ่ะ อร่อยก็เป็นอาหารทอดแล้วก็ทอดไม่มันด้วยนะคะ ทอดแบบแห้งๆเลย ให้แบบป๊าชิมดิแล้วป๊าบอกดิบอกรสชาติ ป๊าบอกรสชาติหน่อย อืมอันนี้ของไม่ชิม เป็นไงบ้างคะ
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าเขาทำเป็นน้ำจิ้มรูปแบบครีม
อืมอืม
ขอเวลาไปกินกันก่อนนะคะทุกคน อยากกินไม่อยากกินอ่ะให้เขาตักเอง
ต้องมี
อ่ะอ่ะตักเองตักเองจิ้มไหม อ่ะ โอ้โหโอ้โหอ่ะนี่ อ่ะ อืม
เชิญมาดูอะไรพาทุกคนมาดูอะไรครับเนี่ย
และตอนนี้นะคะเราก็มาดูเขาเก็บชากันจริงๆเลยค่ะ ดูทางนี้เลยค่ะเขากำลังเก็บใบชานะคะ ไปให้เรากินนั่นเองมาถึงแล้วตอนนี้นะ แล้วแล้วเรานะคะก็มาถึงดอยตุงแล้วนะคะทุกคนนี่พามากินกาแฟหรือเปล่าป๊าป๊า <laughs> เราจำชื่อกาแฟดอยตุง
ไม่เดี๋ยวเราจะไปพระเราจะไปพระตำหนักดอยตุงก่อน
อ่าเราจะไปพระตำหนักดอยตุงกันนะคะวันนี้ อากาศก็เย็นๆแต่แดดแรงค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีอะไรให้เที่ยวบ้าง นี่นะคะเรามาดูแผนที่กันก่อน หลักๆก็คือพระตำหนักดอยตุงนะคะแล้วก็มีสวนแม่ฟ้าหลวง อ่าแล้วก็เป็นพวกประติมากรรมสนามเด็กเล่นนะคะสวนต้นไม้อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโอ้โหเราจะเดินกันไหวไหมป๊าป๊ากับเชอเชอที่ไม่ยอมหนีจากมามีเลย
ซึ่ง
ไป จากทางขึ้นนะคะพระตำหนักเนี่ยห่างอยู่จากทางเข้าสองร้อยเมตรแต่ว่าทางค่ะทุกคนมันเป็นทางลาดขึ้นแล้วเบบีไม่ยอมให้ใครอุ้มเลยโอ้ดีดหน้าดีดหน้า หอบแล้วค่ะทุกคนจะเป็นลมเพราะว่าต้องแบกเบบีขึ้นมาจากทางข้างล่างนะคะ ไปค่ะเหงื่อท่วม
สอง
แล้วเราก็ได้ชมพระตำหนักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนข้างในก็คือสวยงามและอากาศก็เย็นมากนะคะ เป็นไม้แบบทั้งหมดเลย เขาก็ไม่ให้ถ่ายคลิปนะ
สวน
อ่า เดี๋ยวต้องเล่าก่อน สรุปเบบีก็ยังไม่ตื่นนะคะ แต่เราก็จะพาเขาไปชมสวนฟ้าหลวงนะคะ ใช่ไหมอันนี้ก็ถูกอ่ะสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะสวยแค่ไหนแล้วเบบีตื่นหรือยังนี่ชวน หาอากาศข้างนอกเหมือนจะร้อนแต่พอเข้ามาตรงนี้มันเย็นนะคะ ต้นไม้แบบดู ก็คือมีดอกไม้หลากหลายเลยอะค่ะดู แล้วเราก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ในสวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ ดูข้างล่างนะคะ ว่าเขาจัดมาสวยมากๆเลย ทั้งดอกไม้นะแล้วก็ทางเดินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ
และคอนเซปต์ของเจ๊เชอเช่นเคย พี่สวยเชอหม่ำนม มีคนตื่นแล้ว อ้าวไม่พูดหรอ
น้อยของเราก็ตื่นจากฝันแล้วโอ้โห
ทักทายผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นใหญ่เลย สวัสดีค่ะเจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
นี
เออส่ง่จุ๊บค่ะเออ
โชว์หน่อยใครสวย
เก่งที่สุดเลยค่ะ
เย้
อะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ หัวเราะอะไร
เขาชอบขน
ขนอะไรคะ ขนอะไรคะอู้อู้อู้ อู้ แล้วทุกคนคะเราก็ถึงทางออกนะคะ ของสวนแม่ฟ้าหลวง ซึ่งแบบดอกไม้เขาจะสวยมากไปดูกันเลย
หันกันมาเลย
สวยมาก
เชอสวัสดีค่ะ
และเรานะคะก็ลงมาที่ตลาดที่ข้างหน้านะคะ ของพระตำหนักดอยตุงค่ะ ซึ่งนี่ค่ะ มีสาวน้อยนะคะ ได้หมวกร่วมกับชุดไปเรียบร้อยเชิญเชิญค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ คนไหนสวยคนไหนสวยอ้าวตายอยากได้อะไร แย่ละ ไปดูซิค่ะชาวมงของเราพานำเที่ยวเลย
แล้วเธอไปอุ้มลูกใครมาเนี่ย
ลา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  อะไรนะคะ
เธอไปอุ้มใครมา
นั่นน่ะสิน่ารักจังเลยอ่ะจับพาเด็กแถวๆนี้มานะคะ มานำทิพย์สวัสดีค่ะทุกคน ตามเชิญมาเลยค่ะ และเราก็ถึงแล้วนะคะ กาแฟผาฮีค่ะทุกคน เรามากินกาแฟแล้วก็มาชมวิวนะคะ ดีไหมคะเชอดูมงน้อยของเรา อะไรเนี่ย
อ่า
เอานี่ร้านกาแฟอีกเหรอ บ้านทหารม้า
ใช่
นี่เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย มาดูวิว
ถ่ายวิว
มาค่ะ มาดูวิวกันนะคะ ที่ดอยช้างมูบนะคะ ไป โอ้เธอบอกว่าเห็นคนนี้แล้วเขาไง มามา มามา กัดไหม
ไม่น่ากัดหรอก
แล้วไปยังไงทีนี้ และแล้วนะคะเราก็มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ วัดพระธาตุดอยตุงค่ะ
เป็นพระธาตุคู่นะจ๊ะ ปกติไม่เคยเห็นอ้าว
อ้าว
แตกเลย
ร่วงเลย อันนี้เป็นอะไรนะคะ เป็นพระธาตุคู่
พระธาตุคู่
แหม
พระธาตุของคนปีหมู
อ๋อนะคะ มีใครปีหมูไหม
ซึ่งน้องเชอก็เกิดหนูควบกุลเนาะ
<laughs> ควบคุณเหรอ โอเคไปงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
อันนี้มันหนูควบหมูนะจ๊ะ
ตรงนี้นะคะ พระธาตุดอยตุงที่เป็นพระธาตุคู่นั่นเองทุกคนดูสิค่ะ
นึกว่าเป่าบุญจิน
ในเมื่อมันง่วงนะคะ ก็ได้นอนกันแบบนี้เลย อ้าว กลางดอยตุงนะคะเท่ๆ